สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารเหลาพุ้นได๋ค่ะ อาหารเหลาอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง ก็คือปลากระพงผัดคึ่นช่ายเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง ผัดสไตล์หนูเนาะค่ะ เขาบอกว่าปลากระพงผัดคึ่นช่ายนี่เป็นอาหารเหลามีชื่อค่ะ เฮาสามารถเฮ็ดกินอยู่บ้านได้ค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือของหนูนี่จะเติมเองเนาะค่ะพี่น้อง มีหยังเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ ก็จะมีขิงซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้อง อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอย แล้วก็ใบคึ่นช่ายนะคะ ที่ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนี่หนูก็จะใส่แบบกะเอาเลยค่ะ บ่ตวงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีปลากระพงค่ะ ที่หนูแล่ทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็หนูตั้งกระทะไว้ค่ะพี่น้อง จะเอาปลากระพงคลุกกับแป้งมันค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปทอด ทอดพอเหลืองเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอาปลากระพงคลุกกับแป้งมัน เพราะว่าเวลาเฮาไปผัดนะคะพี่น้อง มันสิเป็นเหลือกๆ เป็นกึ่งกรอบกึ่งเหลือกๆอะค่ะพี่น้อง มันสิบ่แข็งกระด้าง คือเฮาเอาชุบแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งสาลีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูก็ชุบไว้สินะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ชุบ หนูสิเฮ็ดชิ้นน้อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าแม่ผู้เฒ่าเพิ่นกินยาก ชิ้นใหญ่ก็สิกินยาก กินหยังซี้ค่ะพี่น้อง มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ ชุบทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมนูแรกเลยค่ะพี่น้อง เป็นครั้งแรกของหนูคือกันเนาะค่ะ คนเฮาก็ต้องมีครั้งแรกค่ะ ลองเบิ่งค่ะว่ามันจะออกมาหน้าตาจั่งใดค่ะ เปิดไฟกลางค่ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เวลาแป้งเฮาใส่แป้งมันเนาะค่ะ น้ำมันเฮาก็จะออกเป็นขุ่นๆสีจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็สะบัดออกก่อนนะคะพี่น้อง ก่อนจะไปใส่นี่ค่ะ <coughs> ขออภัยหลายด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ใส่เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮาก็ทอดให้มันเหลืองทั้งสองข้างค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาเอาไปผัดเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะมีความเปียกของน้ำซอสอยู่ค่ะ เฮาบ่ต้องย้านว่าปลามันสิกระด้างหรืออิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ทอดให้มันเหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ให้มันเหลืองกรอบทั้งสองด้าน ค่อยเอาผัดกับใบคึ่นช่ายเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะทอดไปเรื่อยๆค่ะ เฮามาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากหนูทอดนะคะ ก็จะเหลืองประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าหนูหั่นปลาชิ้นน้อยค่ะ ถ้าหนูเอาเหลืองแฮงกว่านี้ หนูย้านข้างในมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ หนูก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดเลย เขาบอกว่านี่คือครั้งแรกของหนูนะคะพี่น้องอาจจะบ่เป๊ะเวอร์คือมืออาชีพหรืออิหยังเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใดแต่ว่าคิดว่ากินได้แน่นอนล่ะแต่ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปของหนูเป็นเต้าเจี้ยวธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเด้อค่ะกะเอาเด้อค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวแล้วหนูก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะแล้วหนูก็จะใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าปลาเฮาสุกแล้วเฮาไปผัดเลยบ่ได้ค่ะเฮาต้องปรุงรสให้มันแซ่บก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็ค่อยเอาปลาใส่ไปคลุกๆก็ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ <coughs> ใส่น้ำตาล ลงไปนิดหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดให้กระเทียมสุกก่อนค่ะเพราะว่าหนูใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะพี่น้องหนูก็เลยต้องการจะผัดให้กระเทียมสุกจักหน่อยนึงค่ะ เปิดไฟแห้งหน่อยนึงค่ะ เติมน้ำซุปลงไปเมื่อกี้หนูเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึงด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่า พวกหนูจะกินหวานเนี่ยค่ะ พอกระเทียมเริ่มสุกนะคะพี่น้อง กระเทียมเริ่มสุกนี่ก็จะใส่ขิงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาค่ะ เติมน้ำซุปอีกหน่อยนึงค่ะ ถ้าบ่มีน้ำซุปก็เอาน้ำเปล่าเลยด้วยค่ะพี่น้องเติมลงไป ผัดแห้งหลายได้ปลาแสลค่ะพี่น้องแล้วก็ชิมรสด้วยค่ะ ชิมรสตามใจชอบคือเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง โอเคละค่ะ มีเค็มมีหวานนิดๆแล้วโอเคละค่ะ สุดท้ายหนูสิปิดท้ายด้วยใบคึ่นช่ายกับพริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนี่พวกหนูเขาเพิ่งกินแบบว่าให้มันสุกเลยเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิผัดไปคราวหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันค่อยสิบ่เหม็นเขียวค่ะ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบคึ่นช่ายลงไป ค่ะ แค่นี้จะปิดไฟเป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ปลากระพงผัดใบคึ่นช่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานเบิ่งกันเลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ปลากระพงผัดใบคึ่นช่ายค่ะพี่น้อง หอมหอมฮวนฮวนค่ะ หอมขิง หอมใบคึ่นช่ายใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง หอมเต้าเจี้ยวนี่ค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับผู้ใดมักอาหารเมนูไทยๆ เนาะค่ะพี่น้อง เมนูปลาค่ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ ต้มก็แล้ว ทอดก็แล้ว ลองเฮ็ดเมนูนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอาหารเหลาสไตล์บ้านๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือหนูครั้งแรกค่ะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ เอาข้าวสวยมาเบิ่งพี่น้องที่นี่ ปลาก็กำลังแซ่บหวานๆ นุ่มๆ ค่ะพี่น้อง กัดกับกระเทียมค่ะ กำลังนุ่มๆ ค่ะ กระเทียมนี่หนูบ่ให้มันสุกแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ให้มีกรุบๆ แหน่จักหน่อยนึง แต่ว่าก็ให้สุกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาสีสันนะคะพี่น้อง ง่ายๆ เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาด้วยกันนะคะพี่น้อง มาค่ะ ที่นี่ มากินปลากระพงผัดใบคึ่นช่ายด้วยกันค่ะ